เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม DragonballLegends นะครับอ่าไม่ได้เล่นยูกินะโดยวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกาชาเล็กน้อยนะ เพราะไหนๆมันก็อัปเดตตู้ใหม่มาให้ผมนั่นก็คือตู้นี้นะ Ultra Rising อะไรสักอย่างเนี่ย ตัวจะมีตัวละครใหม่ก็คือ อ่าซูเปอร์ไซย่าโกคูสักอย่างอ่ะชื่อมันยาวเนี่ยไอ้ God เอส ไคโอเคนตัวเนี้ย ซึ่งมันก็คือบูไคโอเคนนั่นแหละ ตัวมันเป็นระดับ Ultra เอ Ultra Rare เลยนะเกมนี้ ซึ่ง Ultra Rare เกมนี้ก็คือมันจะใหญ่สุดแล้ว มันจะมี Legend Limited กับ Ultra Rare แค่สอง สองระดับนะ นอกนั้นก็เป็นพวก เอส พี ธรรมดา โดยตัวนี้มันก็จะอยู่ในภาคของไอ้นี่นะ เป็นภาคตอน Universe Server Saga ฉะนั้นก็น่าจะเป็นตอนจบเลยก็คือ ที่มันใช้สู้กับ Jiren มั้งน่าจะใช่ แล้วมันอยู่ในแท็กไซยาซุน Family God Key แล้วก็ Super Saiyan God เอส เอส ก็ช่างมันแล้วกัน โดยตู้นี้มันก็จะมีตัว แอล เอฟ ย่างอ่า Legend Limited ย่างเบจิต้าตัวนี้ก็เป็นตอนสู้กับท็อปโปถ้าจะไม่ผิดนะ ใช่ มีโกคูแบ็กโลเซ่ ไปถึงผมยังไม่มีนะไอ้พวกนี้อ่า อ่าไอตัวนี้ผมยังไม่มีครับโกจิต้าโกจิต้าบูตอนภาคมูวี่โบลี่นะ อันนี้ผมก็ยังไม่มี ซึ่งตัวนี้ผมมีแล้วนะไอ Limited ไอ Limited เบจิต้าตัวเนี้ยผมมีแล้ว และแต่มีแค่สองดาวก็คือได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าได้มาก็กากอยู่ดีครับ มันต้องได้ถึงเจ็ดดาวถึงจะโหดนะเกมนี้ นอกนั้นก็เป็นตัวธรรมดาอย่างพวกท็อปโปพวกนี้นะอ่าซึ่งพวกนี้ผมยังไม่มีนะเนี่ยโอเค โดยเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะอ่าที่จริงก็อยากเล่นโชว์แล้วแต่ผมเล่นกากนะ ก็เลยคิดว่ามาทำแค่คลิปเปิดกาชาพอแล้วล่ะ โดยผมก็มีอยู่เจ็ดพันเพชรนะครับ โดยมันจะเป็นแบบสาม step รูปหนึ่งนะครับ โดย step ที่สี่จะ step ฟรีก็คือพันเพชรพันพันพันอันนี้จะเป็นฟรีเท่ากับว่าผมจะเสียได้สองรอบนะ ได้สองลูก โอเคก่อนอื่นผมจะเปิดยี่สิบเพชรก่อนละกันมา แล้วผมจะเหลือเศษพันหนึ่งได้เดี๋ยวก็เปิดเล่นพันหนึ่งแหละ โอเคมา มันมีโลดไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ โอเค เปิดมาน่าจะเกลือครับยี่สิบเพชรงั้นขอข้ามเลยแล้วกันเสียเวลา โอเคออกมาเป็น โอเคออกมาเป็นชื่ออะไรนะไอ้ตำรวจอวกาศนะครับโอเค มาถึงตัวจริงเลยดีกว่า โดย step แรกจะการการตี เอส พี ตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้หน้าตู้เลย ก็ต้องรับวัดด้วยที มาถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลยดีกว่านะสาม สอง หนึ่ง let's go มารอบแรก โอเคมีโล่นะ ไม่แปลกครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เข้านะ น่าจะไปดาวน์โหลดออกก่อนนะ โอเค แต่มันโหลดเยอะจังวะ เฮ้ยมันโหลดเยอะไปวะเนี่ย แปลกๆ ผมไม่ค่อยได้เข้านานแล้วนะอู้ท้องฟ้ามืดมีถอกไปไปบินมานะเมื่อกี้ โอเค วิ่งเข้าไปต่อย โอเค โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมุนติ้วติ้วติ้ว โอเค มา มีอะไรไหมซูเปอร์ไซย่าวันนะ โอเคฟิเซอร์ โอเค ดันชนะนะครับ โอ้ มันการตีอยู่แล้วล่ะ ต้องวัดดวงว่าจะได้ตัวอะไร หรือได้กี่ตัวนะ มา โอเค ลูกน้อง เอ้ย ไม่ใช่บรรพบุรุษฟิเซอร์นะ อ่า พ่อ เพื่อน เพื่อนพ่อโกคูเออ ไอ้ยี่สิบ มาเบจิต้าลักกังกล้ามโต
あんたなんかやっつけてやる。
ตาเมียโกคังนะครับ มา เซลล์ร่างแรก น่าจะได้แค่ตัวเดียวแหละโอเคชื่ออะไรวะจำชื่อได้โอ้ตัวใหม่ผมเลยนะเพิ่งได้ <laughs> แล้วก็ไอ้ลูกน้องฟิเซอร์ จำชากระสอบสายมาแล้วตัว ปังนั่นเอง
あんまりこのま
มีแล้วนั่น กี่ดาวแล้ว ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะ Extreme ไอ้ลูกน้องนี่แน่เลยลูกน้องโบแจ็คถ้าจำชื่อไม่ผิดนะเกมนี้ขึ้นเจ็ดดาว มา ต่อมา step สองจะเพิ่มเลขคูณสองนะซึ่งไม่รู้กันว่าจะได้เปล่าเพราะมันมีโอกาสประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการได้ มาดูสิว่าจะได้ไหมคูณสองก็เท่าไหร่วะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งถ้าคูณสอง เดี๋ยวสิไม่ต้องโหลดเยอะก็ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้านะผมไม่ค่อยได้เข้า โอเค ห้าพอด ท้องฟ้าสีแดงดาวหนังเมฆแก้ระเบิดไปเลยวิ่งเข้าไปต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูสิได้อะไร โอเคน่าจะไม่มีห้าอะไรเลยใช่ไหม โอเคสีแดงปกติเลดพู ลูฟิเซอร์ข้อแฮะโอเคดันชนะโอ้ม ดูจะได้ห้าอะไรมา เฮ้ยมาเลย นี่เกลือ ปาร์กิ้งเลเจน จิเลนนะครับโอ้โหไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> จิเลนตัวเก้าด้วย โอเค ปุ๊บ มันไม่มีจิเลน limited นะมันเพิ่งลักเพิ่งเข้ามานะไอตัวล่าสุดเมื่อกี้ไอตัวสีม่วงจะมีตัวสีม่วงด้วย นั้นเมื่อกี้ซึกเป็นตัวเก้าแต่อันนี้ซึกจะเกลือนะผมข้ามเลยเสียเวลา โอเคตู้ได้โกคูแบ็กมาตัวหนึ่งด้วยนะก็ไม่ได้เก่งหรอกตัวนี้เก้าได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะขึ้นสามดาวแต่ผมมีน้อยแฮะ อ่ะเฮ้ยแต่จิเลนผมเจ็ดดาวแล้วโอเคน่าจะได้เวลาเล่นแล้วมั้งจิเลน โอเคขึ้นสามดาว มาต่อไป step สามก็การันตี เอส พี อีกตัวหนึ่ง ไป โหลดโหลดอีกแล้ว โอเคโหลดไปโหลดโหลดนั่นแหละเออโหลดทำไมไม่รู้ <laughs> มีหลายตัวนะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นก็จะมีโหลดเจออย่างนี้แหละแต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยมีโหลดละเพราะว่าเรามีตัวละครเจอแล้วไง เอกก็ท้องฟ้าเหมือนเดิมเหมือนเป๊ะเลยห้าพอด โอเคเหมือนเติมไม่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าด้วย เหมือนเมื่อกี้เลยโอเคอุ้ยตอยชนะตรงนี้อาจจะได้ เอส พี สองตัว แปลงซูเปอร์ไซย่าไหม ปึ๊บไม่แปลง ฟิเซอร์ฮอบไหม โอเคโดนดันพลังกลับมาแล้วครับเฮ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์ไหมเบจิต้ามาช่วยโอเค
サンキューベジータ。
อ่าแบบนี้ก็น่าจะไม่การันตีหน้าตู้อยู่ดีนะเออถ้าจำไม่ผิดผมก็ลืมแล้วนะว่ามันดูยังไงนะ มาแต่ผมรู้แน่ๆมันจะมีแบบรวมร่าง ดูสิตัวแรกคือ มา Sparking Legend ไม่ใช่เอ้ยมันต้อง Ultra ใช่ไหมเออ Ultra นี่เป็นไงผมไม่เคยได้นะเนี่ยเออ มาเมื่อกี้ได้โกฮังมานะ
勝手には。
มันก็เป็นโกฮังตอนภาคซูเปอร์เลยนะเมื่อกี้ โอเคน่าจะเกลือเวลามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะการันตี เอส พี โอเค เบจิต้า สิบแปดแล้วก็ วาบโกคูเสื้อขาด <laughs> ตัวโคตรเก้าอ่ะจำได้อยู่ หกดาวหกดาวโอเค มากวางตัวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งนะแต่เล่นทีมไฮบริดได้อยู่ เกมมารอบนี้รอบฟรีนะครับแถมการันตี เอส พี ด้วย นี่การันตี เอส พี นี่คือการันตีหมดเลยจากประมาณร้อยกว่าตัวนะเออก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ตัว ยู แอล หรอกเพราะ Ultra Rare นี้ออกยากกว่า Legend นะ แต่ที่บอกไปผมยังมี Legend อีกตัวหลายตัวที่ขาดอยู่ อันนี้โอ้โหไม่มีห้าอะไรเลยใช่ไหม โอเคซุปเปอร์ไซย่าน่าจะได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมอย่างนี้ อันนี้คือแบบ normal เลยนะเขียวๆนะแล้วก็มี pot แค่สามอันแต่แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าดูที่จะได้อะไรไหม โอเคดันพลังชนะไหม โอเคชนะโบตีนะโอเคดูที่จะมีอะไร มา ตัวแรกเกลือครับ ตัวที่สองไม่แปลงนะเป็นเบจิต้าร้องไห้ เป็นพ่อโกคูอีกแล้วไอ้เพื่อนเออพูดผิดหาพี่น้องโกคูหน้าคนเหมือนหาโดโดเรีย คูริลิน เฮือกฟิเซอร์
お遊び。
มาแล้ว Legend Limited โอ้โหไม่ใช่มันต้องเป็น ยู แอล ด้วยกูพูดผิด <laughs> โบแจ็คก็ไม่ได้เก่งนะตัวนี้โคตรกากเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะขึ้นไปสี่ดาวไปไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่าถวายไปกู มาต่อมาก็ลูปสองนะกลับมา step หนึ่งการตี เอส พี ตัวหนึ่งมา อ๋อเราต้องไปลุ้นตอน step สองอ่ะที่มัน เพิ่ม rate ยู แอล นะจะดีสุดละ ว่าการันตี เอส พี กันที่เห็นนะผมก็ได้เยอะนะเอาจริงๆได้กี่ตัวน่ะไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตัวโหดเท่าไหร่โอเคอันนี้ก็ธรรมดาจัด ขอข้ามเลยได้ไหมเนี่ยดูสิต่อยวุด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 โอเควุดหมด มันต้องลุ้นตรงนี้ เออไม่แปลงไงฮ่าน่าจะได้ตัวเดียวจบ ไปตัวเดียวจบนะครับนะ skip ไปเลย skip มาเลย มา Sparking ตัวหนึ่งเอ้ย โอ้โหโกฮังโอ้โหตัวผมยังไม่มีเลยตัวนี้ โอเคได้ตัวก้างมาตัวหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งมีนะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรตอนนี้มาตอนเนี้ย ยู แอล เลขคูณสองตัวนี้น่าจะวัดตัวตรงนี้แหละ มามาเลย เอมีโลด ยังจะโลดอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีห้าอะไรเลยมีพอดเดียว มีซุปเปอร์ไซย่าเลยนะโอเคมาต่อยมาฟิเซอร์ปับปับปับเอ้ยไม่ใช่โกคูพูดผิด เออเอ้ยต่อยจุกเว้ยน่าจะได้อยู่ มาดันพลังดิ อ่าเป็นสีแดงปกตินะตัวสอนมันจะมีสีแดงสีทองนะแล้วก็มีสีเงินสีเงินคือน่าจะกากสุดถ้าจำไม่ผิด โอเคอีกฝ่ายแค่ห่อไปเฉยอ่ะ ก็ เอส พี ตัวหนึ่งอ่ะก็ไม่รู้จะได้ตัวอะไร มาอีกทีมไอ้ลูกน้องสิบสามจำได้อยู่ อ่าฟิเซอร์ร่างสองหรือสามนี่แหละ คุริลิน ตัว เพื่อนพ่อโกคูใช่ไหม มาแล้วก็นับป้า แล้วสปาร์กิ้ง แม่ง โอ้ยอีกตัวหนึ่ง โอ้โหดิปโป้เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง โอ้พ่อโกคู เวียนเลยได้ได้สามตัวติดนะแต่ไม่ได้ตัวต้องการเลยฮะแล้วบอกเพิ่ม rate ยู แอล นะรอบนี้น่าจะเกลือแล้วรอบนี้จบ ผมน่าจะเกลือแล้วทุกคนอ่าถ้าใครอยากให้ผมเกลือก็กดไลค์ได้นะ <laughs> ผมอาจจะมาเปิดต่อ step สามการันตี เอส พี ตัวหนึ่ง แล้วผมจะเหลือ step ฟรีอีกรอบหนึ่งแล้วก็เหลือเพชรพันหนึ่งเซต จะไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะตานี้ ไม่ใช่ตานี้ต้องเรียกว่ารอบนี้ใช่ไหมเออ ผมใส่เล่นยูกิมากไปนะ มา ดูซิ เอาจริงตู้ ยู แอล ถ้าใครแบบเพชรน้อยผมก็ไม่แนะนำให้เปิดนะเพราะมันแบบเกลือมากตู้นี้แบบเก็บเปิดพวกตัวฮีเรนตาอุ้ยรอบนี้เป็นร่างบูกับโกฟิเซอร์นะโอ้ได้อยู่มาวันนี้แบบมีลุ้นนะทุกคนเออ ดูสิอุ้ยต่อยชนะด้วยเว้ย เมื่อกี้มีมาห้าลำใช่ไหมดาวตก เอโอเป็นอักษรสีเทาเอง มา ปาระเบิดชนะแล้วล่ะ ว้าก็น่าจะได้ประมาณสองสามตัวแต่ก็ไม่ได้การตี ยู แอล นะอย่างนี้ มา Extreme ตัวแรกเวิร์บเป็นบอไอ้โบลี่ ตัวหนึ่งอ่าเป็นคูลเลอร์ เฮ้ย Extreme รัวๆเลยเว้ยเป็นลูกน้องเซลล์ไม่มันเป็นลูกเซลล์ใช่ไหมพิกโกโล ตัวบิวลัส คูลิลินแล้วก็ ออกโกฮังอีกแล้วอีห่า <laughs> มาอีกแล้วเอาพ่อมึงมาดิผมอยากได้พ่อมึง <laughs> โอเคแล้วก็ปัง โกคู ทั้งอีห่า <laughs> ได้ปาได้กับโกฮังหลายรอบแล้วนะยังไม่ได้โกคูเลย โอเคโอ้ยโกฮังผมขึ้นเจ็ดดาวแล้วเนี่ย โอเคได้เล่นโกฮังตอนนี้แหละเจ็ดดาวเนี่ยเกมนี้ถ้าตัวละครเจ็ดดาวพอเล่นได้นะเออนอกนั้นถ้าดาวไม่ถึงเจ็ดนี่คือแบบไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ถ้าเล่น พี วี พี โอเคมา step ฟรีการันตี เอส พี ตัวหนึ่ง เราจะเหลือเพชรพันหนึ่งนะครับ จะเปิดสุดท้ายไปเลย มาดูที่จะได้อีกไหม จำแอนิเมชันการันตีเกมนี้ไม่ค่อยได้นะเพราะแบบไม่เล่นนานมาก ผมเลิกเล่นไปตอนประมาณไอโกคู ยู ไอ เข้าแต่ผมก็ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ได้เลย มันการันตี เอส พี อยู่แล้วนะแต่แอนิเมชันกล้าอย่างนี้ผมว่าไม่ได้หรอก โอ <laughs> เคอุ้ยต้อยชนะว่ะโอเคมาดิมีแปลงร่างไหม อู้บางเกงกี้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันจะได้ค่าอะไรครับบางเกงกี้ แต่ข้อดีคือเราไม่ต้องไปเลื่อนแต่กดค้างแทนมันดีไหมวะ โอเค เฮ้ยได้กี่ตัวจะได้สองตัวไหม ตาตาใช่ไหมเทจินทัง อาเซล เซลจูเนียร์ได้เมื่อกี้ อ่ะอันนี้ตัวภาค จี ที จำชื่อไม่ได้อะไรดิวโดดิวโดนะ
あんたなんかやっつけてやるんだから。
อ่าแล้วก็เมียโกฮังอีกแล้ว มาแล้วสปาร์กิ้ง ปุ๊บ
来な、
มาที่สิบแปดโอ้ผมยังไม่มีนะอ่าก็โอเคอยู่มั้งเป็นตัวใหม่เลยนะเป็นตัวยุคใหม่อยู่
軽く揉んでやるよ。
แล้วก็ตัวนี้ผมไม่มีใช่ไหมไอ้ทั้งเทนเนี่ย แล้วก็ชิโรวะไปกูฮัง อ่าเซลแล้วก็การันตีใช่ไหมปุ๊บ สิบสาม <laughs> จบไอ้สิบแปดมามาตัวหนึ่งโอเค ผมยังไม่ได้ท็อปโป้ร่างไอ้ทำลายล้างเลยนะเอาท็อปโป้มาให้ผมก็ได้นะโอเค <laughs> เพิ่มดาวไป เดี๋ยวเพิ่มดาวมันไป มา เราเหลืออีกรอบเดียวนะครับรอบพันเพชรสุดท้าย มาเราต้องไปจำจี้หน่อยแล้วเว้ยเราจะเอาเป็นตัวนี้นี่ผมจะเอาตัวนี้เห็นไหมเอาตัวนี้ตัวนี้นี่อยากได้ตัวนี้เว้ยโอเคนะ มา รอบสุดท้ายครับสามสองหนึ่งไปเลย สุดท้ายแล้ว ถ้าจะถ้าไม่ได้ก็ไปเปิดหลังไมค์ต่อนะต้องรอดูว่าผมจะเปิดไหม รู้สึกเน็ตผมจะค้างนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มา ใส่โลดนานเอออาจจะได้ทุกคนเออมันต้องใช้พลังในการโลดหน่อยเมื่อกี้เขากำการรวบรวมพลังนะ มาออกมาเลย ออกมาเลยโกคู เออมึงโลดเยอะจังวะ <laughs> แต่ผมไปเปิดผมคลิปหน้าผมไปดาวน์โหลดออดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้ มา
おめえはオラに
โอ้มีท็อปไปไปตัวเดียวอุ้ยเบจิต้ามาไม่ได้ช่วยอะไรกู ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเอาตรง หรือช่วยไม่แน่ใจนะ ผมจำ cutscene อย่างที่บอกไปผมจำ cutscene ไม่ค่อยได้ มาระเบิดมาเอามาเป็น เบจิต้าเอามาช่วยเมื่อกี้เอามาเป็นไร เยยำช้า คืออะไรวะบัตเตอร์ไอ้ลูกน้องฟิเซอร์แล้วก็กีนิวโหมาคู่เลยพวกมึง แล้วก็ไซบ้าแมนโหน่าจะได้ตัวเดียวแหละทับบ้า ปึ๊บไอ้ลูกน้องโบแจ็คใช่ไหม แล้วก็
俺はもっと
โกฮังอนาคต อาโบแจ็คโอ้โหมึงมาทั้งลูกน้องหัวหน้าเลย โอ้โหโกฮังตัวนี้ผมเพิ่งมีด้วยนะไอโกฮังร่างสองอีกทีมเนี่ยแล้วก็การันตีเป็น
一気に
โอเคจบด้วยโบลี่กระจอกกระจอกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวโคตรเก่าอ่ะตัวนี้ <laughs> ผมได้กี่ดาวเองเนี่ย เอ้สี่ดาวนะโอเคก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่างที่เห็นนะคือเกลือชิบหายเลย อ่าต่อไปเพชรหมดแล้ว เพ <laughs> ชรหมดหมดจริงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟาร์มต่อดีไหมอย่างที่บอกไปนะครับว่ามัน rate เท่าไหร่นะ rate ที่ได้เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ultra เนี่ยครับ เนี่ย rate ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มากกว่าพวก แอล เอฟ นะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แต่ถ้าพวกตัวธรรมดาครับมันจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ เอ้า เออมันก็เอ้ยมันก็มันก็ออกเยอะนะโอกาสมันอ๋อแต่มันต้องดูตรงนี้นี่ใช่ไหมเนี่ยมาดูตรงนี้เออใช่ ultra มันออกแค่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วน sparking มันเฉลี่ยเป็น เก้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เนี่ยคือยากมากพวก ultra ถ้าใครเพชรไม่เยอะก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับอย่างที่บอกไป ส่วนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมผมเกลือมากเกลือชิบหายเลยผมไม่ได้ตัวที่ต้องการเลย แอล เอฟ ก็ไม่ได้นะครับ ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามช่องผมนะครับถ้ามีคนกดไลค์เยอะผมจะอาจจะมาเกลือต่อก็ได้นะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ